สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันปาล์มเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย กลับมาในครัวเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้1เมนูผ่านไปแล้วนะครับเมนูที่2เมนูอาหารเจท่านผู้ชมครับผมเตรียมเต้าหู้สอดไส้ราดหน้าผักจะมีเห็ดชุบแป้งทอดวางอยู่ข้างบนเต้าหู้ด้วยผมมีเต้าหู้ครับเป็นเต้าหู้ค่อนข้างจะแข็งสักนิดนึงนะครับแล้วมีผักต่างๆท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะได้เห็ดสักนิดนึงก่อนเพราะว่าอยากจะทำเห็ดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะสอดไส้ในเต้าหู้ครับ ผมใช้เห็ดหอมสดนะครับ ผมเอาเห็ดหอมสดและเห็ดโคนหลวงเนี่ยพยายามที่จะหั่นให้เล็กๆนะครับ เอาละเราได้เห็ดของเราแล้ว ส่วนตัวเต้าหู้ผมอยากจะได้เนื้อเต้าหู้ด้านในครับเราก็จะ เอาเห็ดมาสอดไส้ ตัวเต้าหู้เนี่ยเราก็จะเอาออกมาเพื่อที่จะสับรวมกับเห็ดนะครับ ได้แล้วเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนื้อเต้าหู้เราเนี่ยขึ้นไปเลยครับ ผมใส่พริกไทยหน่อย แล้วผมก็จะใส่เกลือนิดหน่อยครับเสร็จแล้วซีอิ๊วกับซอสเห็ดหอมครับ ผมขอใช้ส้อมยีครับไม่ต้องเค็มมากนะท่านผู้ชมครับในนี้เราจะมีซอสผักราดตัวเต้าหู้ข้างนอกอยู่แล้วด้วยครับเสร็จแล้ว เนื้อเต้าหู้ของเราก็สอดไส้ เห็ด พอใช้ได้เตานึ่งไว้เรียบร้อยผมก็จะเอาเต้าหู้เรานึ่งรอไว้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำซอสผักก็คือผมมีบล็อกโคลีตรงนี้ครับ บล็อกโคลีแล้วผมก็จะมีดอกกระหล่ำ เราก็จะมีเห็ดด้วย นะครับแล้วผมก็มีผักกาดขาว หั่นบล็อกโคลีให้บางหน่อยครับ ครับดอกกระหล่ำเหมือนกันครับ ก็บางหน่อย เห็ดหอมสดของเรา ผมขอซอยให้เป็นแบบเส้นๆแบบนี้ เห็ดโคนหลวงเดี๋ยวจะใหญ่เกินไปผมก็ใช้หั่นแฉลบนี้นะครับเพราะเห็ดพวกนี้สุกได้เร็วมาก ส่วนผักกาดขาวผมแยก2อย่างนะครับแยกใบออกก่อน ผมก็ทำโคนให้บางหน่อยแล้วก็ซอยเส้น เอาละนี่ผมจะใช้เห็ดยาวๆแบบนี้ครับ มาชุบแป้งทอดผมก็จะผสมแป้งทอดกรอบไว้ ใช้น้ำเย็นนะครับผสมกับแป้งทอดกรอบ ก็ไม่ต้องใส่น้ำจนเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราตามใส่น้ำได้ทีหลังแต่ว่าตีแป้งกับน้ำให้เข้ากันซะก่อนแป้งที่เป็นลูกๆๆๆพอเนียนแล้วเนี่ยทีนี้เราเพิ่มน้ำครับผมไม่ได้ต้องการให้เห็ดของผมที่จะวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับติดแป้งเยอะมากเกินไปเพราะฉะนั้นน้ำที่ใส่ในแป้ง ก็อยากจะให้เขาค่อนข้างจะใสหน่อยครับ แบบนี้ใช้ได้เต้าหู้เราเนี่ยผมลดไฟก่อนเพราะว่าสุกเรียบร้อยแล้วครับเราจะใช้น้ำมันปาล์มนี่แหละครับใส่ลงไปเพื่อที่จะทอดในกระทะนี้ครับท่านผู้ชมครับน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดสำหรับทอดนะครับเพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูงกว่า เขาเลยนิยมที่จะเอามาทอดเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเสียเร็วข้อที่1แล้วกลิ่นก็จะไม่ติดกับอาหารด้วยแต่ว่าไม่ใช่ทอดอย่างเดียวถ้าสมมติชุบแป้งทอดต้องใช้ไฟถึง180องศาแล้วน้ำมันแบบนี้เอามาผัดเนี่ยเวลาผัดน้ำมันไม่ถึง180อยู่แล้วใช้ได้สบายสำหรับผัดด้วยผมใช้เตานี้ผัดไปด้วยแล้วกันนะครับทำซอสใช้น้ำมันปาล์มเหมือนกันนะครับข้อสำคัญท่านผู้ชมครับเวลาทอดแล้วก็บอกว่าน้ำมันที่ไม่ของทอดไม่อมน้ำมันเนี่ยไฟต้องร้อนได้ระดับหนึ่งของเขานะครับไฟต้องอย่างน้อยต้องมี160ถึง180องศาเซลเซียสเนี่ยครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการที่จะดูอยู่ที่บ้านเราไม่มีนี่ว่าจะ160 180ท่านผู้ชมครับเนี่ยทำแบบนี้แป้งมันเดือดฟูขึ้นมาแล้วเนี่ยลดไฟได้เลยท่านผู้ชมครับแต่ทอดเมื่อไหร่เวลาเราใส่ของทอดลงไปในน้ำมันเนี่ยนะจะต้องขึ้นฟองแบบนี้ทุกครั้งไปแต่ถ้าใส่ของทอดลงไปในน้ำมันแล้วมันไม่ขึ้นฟองแสดงว่าไฟยังร้อนไม่พอครับอาจจะอมน้ำมันได้ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูตามไปเรื่อยๆจะเห็นว่าตัวน้ำมันที่ร้อนเนี่ย เขาจะเป็นยังไงเห็นไหมครับมันก็จะแตกฟองของที่เราใส่ในน้ำมันที่จะทอดเนี่ยจะไม่อมน้ำมันเด็ดขาด ผมจะทอดให้เขาเหลืองกรอบนะครับก่อนที่เราจะทำซอส เรียกว่ากลิ่นของน้ำมันไม่มีแต่มีกลิ่นของแป้งกับเห็ดนี่หอมมากๆเลย เอาละครับเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาของที่เราทอดนี่ออกมาจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเห็ดของเราก็คือความกรอบที่ไม่มีน้ำมันอมเลยท่านผู้ชมครับก็จะเหลืองกรอบแห้งแบบนี้ก่อนอื่นทำซอสก่อนครับทั้งหมดใส่ได้เลย กับก้าน ใบกับก้านผักกาดขาวยังไม่ใส่ครับ ตอนนี้เนี่ยชอบพริกไทยเนี่ยใส่ตอนนี้ได้เลยครับใส่ไปที่กระทะน้ำมันก็จะผัดพริกไทยให้หอมทีเดียวเลยกับผักของเราครับเวลาใส่น้ำผมลดไฟหน่อยแล้วผมก็ ใส่ โอเคจากนั้นก็เร่งเหมือนเดิมครับรอทุกอย่างเดือดเรียบร้อย เราก็จะปรุงรสครับทีนี้ขอซอสปรุงรสขอหน่อย เดือดแล้วครับ ซอสเห็ดหอมของเราท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นเห็ดหอมเจเนี่ยลงไปแล้วจากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ เจผมมีน้ำตาล นิดหน่อยใช้น้ำตาลทรายครับเสร็จแล้วเราผสมก่อน เวลาใส่แป้งมันผมลดไฟนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเวลาเราไม่ลดไฟเนี่ยอาจจะเป็นก้อนๆๆได้ ผักกาดขาวครับที่เราซอยเอาไว้ ท่านผู้ชมครับผักเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งเห็ดมีทั้งบล็อกโคลี่แล้วก็ผักกาดขาวมีวิตามินเพียบเลยแต่ว่าน้ำมันปาล์มก็ยังมีโอเมก้า3 6 9เต็มเพียบเจนี้มีแต่ประโยชน์ครับท่านผู้ชมครับเอาละซอสผมได้แล้ว ผมก็มาดูเต้าหู้ของผมอยู่แล้วนึ่งโอ้โห เสร็จแล้ว ซอสเห็ดแล้วก็ผักของเราท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมมีพริกหน่อยเห็ดชุบแป้งทอดนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอาหารเจ ที่เราใช้เต้าหู้สอดไส้กับเห็ดครับแล้วก็ทำราดหน้าผักออกมาเป็นอย่างนี้ครับข้อสำคัญคือเรายังมีเห็ดทอดกรอบจากน้ำมันปาล์มที่เรียกว่าไม่อมน้ำมันด้วยแล้วไม่มีกลิ่นน้ำมันด้วยครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ รสชาติของผักต่างๆที่เราใส่เนี่ยแค่น้ำเปล่าท่านผู้ชมครับกับซอสเห็ดหอมเอามาผสมกันเนี่ยท่านผู้ชมครับหอมมากเวลาเราผัดเต้าหู้ที่ถูกไปนึ่งเนี่ยนะครับกลมกล่อมมากเห็ดที่ทอดกรอบมันกรอบกล้วมจริงๆแล้วก็แห้งไม่มีน้ำมันที่จะเกาะอยู่ข้างในเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูของรายการยอดเชฟไทยก็เป็นเมนูไทยๆซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมแบบนี้ตลอดทุกวันเสาร์ 9:25 นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมีข้อแนะนำติชมหรือว่าต้องการที่อยากให้ทำเมนูอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเขียนติดต่อทาง Facebook หรือทาง LINE ก็ได้นะครับแล้วก็วันเสาร์ 9:25 พบกันนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทางช่อง 5 แบบนี้แหละครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
เข้าสู่เทศกาลกินเจเยาวราช ประจำปี 2559 ที่ถือเป็นงานสำคัญที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาทุกปี เพื่อเป็นการเชิญชวนชาวไทยเชื้อสายจีน ให้มาร่วมกันถือศีลกินเจ สืบสานประเพณีอันดีงาม โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คู่บุญบารมีมหามงคลเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี พร้อมไฮไลท์ภายในงานกับการทำเมนูพิเศษ สุกี้ทองคำผัดแห้งในกระทะใหญ่พิเศษ ที่ทำแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงานได้ชิมเป็นสิริมงคลกัน นอกจากการแสดงต่างๆ ที่ผู้ร่วมงานจะได้รับชมกันแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือ อาหารเจหลากหลายเมนูให้ได้เลือกซื้อหารับประทานกันภายในงาน ซึ่งในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผลิตภัณฑ์ตาเด็กสมบูรณ์หนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุนหลัก ที่มาเพิ่มรสชาติความอร่อย ให้กับหลากหลายเมนูภายในบูธของงานทำให้ผู้ร่วมงานอิ่มอร่อย มีความสุขไปกับหลากหลายเมนูอาหารเจภายในงานอีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถร่วมงานประเพณีงานเจเยาวราชได้จนถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับ